โอ้ยท่านผู้ชมครับนี่คือ โอ้โหไม่รู้จะบรรยายยังไงครับสุดยอดแม่พันธุ์ชั้นเยี่ยมตัวนี้เป็นสาวแล้วที่สำคัญติดตั้งท้องแล้วครับท่านผู้ชมครับท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง สามเดือนแล้วโอ้โหแดงจนแสบตาครับตัวนี้ราคาประชาชนคนจนซื้อได้สำหรับคนที่ใดที่อยากจะได้แบบสุดยอดแม่พันธุ์เอาไว้โชว์เอาไว้จุงเอาไว้เออเอาไว้โม้กันแล้วครับตัวนี้นะครับนะเส้นก้านหลังดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญเลี้ยงง่ายนะครับตัวนี้กินเก่งนะครับแต่ว่าเออยังไม่ได้อันนี้คือเป็นวัวที่เลี้ยงอยู่ในทุ่งนะครับท่านผู้ชมครับแต่เป็นวัวที่เปอร์เซ็นต์เลือดสูงและก็ที่สำคัญท้องแล้วนะครับนะโชคดีมากๆเลยเหมาะสำหรับที่ท่านทั้งหลายที่อยากจะได้แม่พันธุ์ชั้นเยี่ยมนะครับนะสวยๆอีกสักหนึ่งตัวเนี่ยโทรได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะลูกในท้องคือ เค เอฟ สามหนึ่งครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ครับโอเคครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวนี้คือบะมันแดงเครื่องโบ๊ทเลือด แปดสิบเจ็ดจุดห้า อีกหนึ่งตัวครับสวยๆก้างดีๆแดงเข้มๆตัวนี้สีฉูดฉาดบาดตาครับนะก็เป็นวัวอายุโดยประมาณสักห้าเดือนนะครับห้าเดือนถึงหกเดือนนะครับประมาณนั้นห้าเดือนสวยมากครับแข้งขานะครับเหลี่ยมเนื้อเหลี่ยมตัวและที่สำคัญสำหรับมือใหม่ผมจะให้ท่านผู้ชมเลี้ยงแบบนี้ครับตัวนี้นะครับถนนราคาอยู่เพียงแค่อ้าวท่านผู้ชมครับหากใครได้ดูตัวนี้ถือว่าเป็นบุญตาเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทครับท่านใดใครอยากได้อันนี้ของสวยนะครับท่านผู้ชมครับเมลานินเม็ดสีแบบเข้มๆแดงเข้มๆยิ่งเลี้ยงยิ่งรวยครับตัวนี้ครับเราซื้อแค่ สามหมื่นห้าพัน แป๊บเดียวเดี๋ยวก็โตครับท่านใดใครชอบครับแดงเข้มๆเหลี่ยมตัวสวยๆศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด ห้า สามครับโอเคครับขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับใครอยากได้สุดยอดวัวเท่า เอฟ หนึ่ง ครับนะมีตัวเดียวเลยให้ท่านผู้ชมได้คัดกันนะครับแบบดีๆนะครับตัวนี้ถนนราคาไม่แพงครับนะวัวอายุโดยประมาณประมาณสักหกไม่เกินเจ็ดเดือนนะครับเป็นประมาณเทาเทาแท้ๆเลยเทาเครื่องโบ๊ทจิมดำครับราคาตัวนี้นะครับอยู่เพียงแค่ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นฮะสวยมากๆครับ เอฟ หนึ่ง แบบดีๆอย่างเงี้ยครับเป๊ะๆกันเลยครับโอเคครับนี่คือถอดเรื่องของวัวที่ไม่มีตำหนินะครับเรื่องของความสวยความงามที่พร้อมจะคัดไปเป็นแม่พันธุ์นี่ครับคือเป็นแม่แบบแม่บล็อกที่ดีอ่ะโอเคครับท่านใดใครชอบ Capture นะแล้วก็โทรหากันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด ห้า สาม โอเคครับขอบพระคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับและนี่คือสุดยอดพ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยมอีกหนึ่งตัวที่หลายคนหลายท่านชื่นชอบและคลั่งไคล้ในลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ครับตัวนี้ครับเห็นแค่หัวนะครับเนี่ยแบบนี้ฮะสุดๆกันเราไปเลยนะครับเนี่ยฮะเรื่องของ position การยืนฐานตะนอกนะครับนะฐานตะนอกที่แบบสุดยอดแบบพรั่งพรูมากๆเลยเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเป็นหนึ่งตัวนะครับที่วันนี้ผมได้ เอ่อบอกได้เลยว่าสุดยอดเลยนะครับท่านสามารถนำไปใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของชีทบางลึงนี่ไม่มีแล้วก็ปลายไข่เนี่ยสีดำชัดเจนเป๊ะๆเลยนะครับโคนหางใหญ่มากแล้วลายมัดกล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยดูเลยดูเลยเห็นไหมฮะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยครับแบบนี้นี่ครับนี่คือสิ่งที่คุณควรจะต้องคัดไว้เป็นเอกลักษณ์เด่นในเรื่องของการทำคัดหาวัวพ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยมนะครับนะและเดี๋ยวผมจะให้ดูนะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะนี่คือเส้นหลังนะครับนะ <coughs> ท้ายการติดตำแหน่งของมัดกล้ามเนื้อนะครับเรียกว่าการติดตำแหน่งมัดกล้ามเนื้อที่มีการติดที่ต่ำนะครับนะคือเอ่อลายของมันชัดเจนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปล่อยกันเลยนะครับมาแบบนี้อ่ะลองดูครับสบายๆนะฮะเห็นหัวไหมฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับจะให้ดูสุดยอดพ่อพันธุ์ชั้นเยี่ยมตัวนี้มีนามว่าโชค มงคลครับ ถือว่าเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์ที่มีกระดูกกระดานหลังนะครับแม่แค่หลังที่สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็เป็นวัวที่มีโครงสร้างที่อยากโตโดยเฉพาะหน้าตัดเนื้อสันตัวนี้นะครับพิเศษเหนือตัวอื่นเลยนะครับแล้วการวางการยืนโพสิชันเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่โดดเด่นมากๆหัวกระบาลนะครับสวยมากนะฮะดูที่ขาเนี่ยครับนะผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โอ้โหตัวนี้เรียกว่าหน้าตัด ของกระดูกเนี่ยดีมากๆแล้วก็ชีดไม่บังลึงความลึกของลำตัวเนี่ยสุดยอดมากๆและที่สำคัญเนี่ย วันนี้นะครับการติดตำแหน่งของมัดกล้ามเนื้อในสะโพกเนี่ยนะครับจะถือว่ามีความลึกค่อนข้างจะสูงมากเลยแล้วโคนหางเนี่ยโอ้โหผมอยากจะให้กล้องเดินเข้ามาดูใกล้ๆเลยเนี่ยตอนนี้ฮะเพราะว่ามีในเรื่องของ เอ่อ โคนหางนะครับแล้วก็การติดตำแหน่งของมัดกล้ามเนื้อตรงนี้ครับลึกมากๆแล้วกว้างมากๆครับนะและเนี่ยครับดูการแนวเทคนิคของการองศาของหางเนี่ยสวยมากๆตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับและที่สำคัญเป็นลูกของ เค เอฟ สามสิบเอ็ด เนี่ยจึงอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับเพื่อนำไปขยายพันธุ์ต่อหัวตัวบาไหลวันนี้พอเลยเพียงพอต่อการต้องการเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเอาไปขึ้น ภาพ inkjet หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้ครอบครองของสวยๆตัวนี้นะครับนะแบบนี้นะครับหายากมากๆนะครับนะแล้วก็เป็นวัวที่มีเลือดที่ดีนะครับนะก็คือ จริงๆแล้วตัวนี้ก็เกือบจะลูกร้อยแล้วฮะเบอร์โทรที่ให้ไว้ก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หก เจ็ด ห้า สาม นะครับคุณโทรเข้ามาได้เลยนะครับนะมีเจ้าของเพียงก็ตัวเดียวนะครับตัวนี้นะมีแบบเด็ดๆอย่างเงี้ยนะฮะอลังการงานสร้างเนี่ยเรียกว่าเทพๆกันเลยให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเลี้ยงกันเอาละครับท่านผู้ชมครับนะตัวนี้ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่จะเอาไปเอ่อไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับนะราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะครับมือใหม่ควรได้มีโอกาสได้ครอบครองหนึ่งตัวสามารถคุมฝูงได้ถึงสามสิบตัวใช้ของแบบนี้ครับดีๆถ้าเราจะไปซื้อลูกร้อยบางครั้งบางทีมันก็ สู้ไม่ไหวเหมือนกันเอาละครับฝากไว้ครับตัวนี้ครับโชคมงคลครับ